ก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะในคลิปนี้นะครับจะมีการแจกนะครับ แจก ID นะครับ Blox Fruits เลเวลตันนะครับ อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ FDC Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณจะซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ Blox Fruits แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับฉันในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะในคลิปนี้นะครับจะมีการแจกนะครับ แจก ID นะครับ Blox Fruits เลเวลตันนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู คลิปไปเลยนะครับโอเคครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มผลปีศาจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ผลอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีสูตรนะอยากให้ผมทำตามนะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีใครผลน้ำแข็งไหม ไปดูก่อนนะครับว่ามี ผลน้ำแข็งแลกสายฟ้าเหรอวะ คุ้มมาก ผลน้ำแข็ง เอ้ยมี ผมมีแต่ทิ้งไม่ได้อ่ะ trade ได้ปะนี่มาถึงได้ trade เลยครับทั้งที่ยังไม่ได้สุ่ม มาถึงได้ trade เลย นั่งดิเอาผลน้ำแข็งให้ ใช่ไหมเขาเอาผลน้ำแข็งใช่ไหม นี่ไง ผลน้ำแข็งอ่ะ เขาเอา love มาให้ครับ diamond ทราย อ่ะเดี๋ยวผมให้แล้วกันอ่ะผมให้เขาแล้วกันที่ว่าแจกไปในตัว โอเคครับเราได้ trade ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันนะครับอย่าลืมนะใครที่มีสูตรอยากให้ผมสุ่มผลนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวสุ่มกันเลย What the fuck What the freak ขอบคุณฮะ อ่ะแจกผลบอมเอาไปเลยใครจะเอา ผลบอมรอ1ชั่วโมง59ผมสุ่มไม่ได้แล้ว ผมอยู่แล้วทำไงผมถึงจะสุ่มผลได้ผมมีวิธีละโอเคครับตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแบร์บอทนะครับจำหน่าย ID นะครับแล้วก็บริการรับฟาร์มนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อนะครับรหัสเพื่อไปสุ่มผลปีศาจนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูรหัสกันก่อนนะครับก็มี รหัสไก่ตันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับจะมีแล้วแต่ราคานะครับก็ให้ทุกคนลองอ่านกันได้นะครับอย่างอันนี้นะเป็น Blox Fruits นะครับไก่ตันนะครับหมัดซุปนะครับหมัด superhuman นะผลมืดตื่นแล้วก็สำหรับโซโล่ 1-3 เล่มนะครับราคา120 point นะครับอันนี้ก็จะแพงมาหน่อยนะเป็นผลพิษนะครับแล้วก็ดาบยามะมา300นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าใน รหัสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ มี2หน้านะครับมาใช้บริการกันได้นะครับ ผลแบกมาตื่นนะครับอันนี้เป็นผลได้ตื่นดาบยามะ180 Blox Fruits ไก่ตันหมัดซุปผลพิษมาสไม่มีสุ่มดาบโซโล 1-3 เล่ม นะครับโอเคเดี๋ยวผมซื้อสักรหัสเดี๋ยวผมซื้อเป็น รหัสนี้แล้วกันนะครับ Blox Fruits ไก่ตันหมัดซุปผลพิษนะครับแล้วก็มาสไม่มีนะเอาคือมีผลพิษให้นะแต่ไม่มีมาสนะครับมี superhuman นะครับแล้วก็สุ่มดาบมีเงิน20ล้านเลเวล 2,000 นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม มาส0เงิน20ไม่มีแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสร้างอั่งเปาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปการสร้างอั่งเปาให้ดูนะครับเข้าไปในอันนี้นะครับคือหลายๆคนน่าจะทำได้แล้วนะเพราะว่าผมเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะสำหรับการสร้างอั่งเปานะครับ ตอนนี้นะผมสร้างอั่งเปาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตอนนี้นะครับทำรายการสำเร็จแล้วนะครับกำลัง พาท่านไปนะครับเรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เรากดที่บัญชีของฉันนะครับนี่ครับเราได้เติม point ไปในราคา100 point นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาที่ Blox Fruits นะครับแล้วเดี๋ยวเราซื้อกันเลยนะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับเราจะทำการกดซื้อสินค้าเลยนะครับปุ๊บ ตอนนี้นะผมได้รหัสเพื่อไปสุ่มผลปีศาจแล้วไป trade เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดมาที่ ID ของชั้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้น ID Pass ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดไว้แล้วกันนะผมจะไม่เปิดไว้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ารหัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมนะครับนี่ ตอนนี้แบร์บอทช็อปมีเพจ Facebook นะครับแล้วก็กำลังแจกของอยู่นะครับกิจกรรมแจก ID ผลน้ำแข็งตื่นจำนวน3 ID นะครับ กติกาง่ายมากๆเลยครับก็คือกดถูกใจนะครับแล้วกดติดตามพร้อมแคปหลักฐานนะครับ2นะแชร์ไปยังกลุ่ม Roblox นะครับจำนวน3กลุ่มแล้วก็แคปลงในคอมเมนต์นะครับ3คือกดถูกใจโพสต์นี้ นี่นะครับตอนนี้ก็มีคนร่วมสนุกเป็นจำนวนมากนะครับนี่ ใครที่อยากเล่นนะครับอยากร่วมสนุกนะครับก็คอมเมนต์ ไม่ใช่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะหรือช่องคำอธิบายนะครับกดมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าโอ้ยตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับรหัสชื่อว่า SFYMMU นะครับก็คือเป๊ะเลยนะครับเป๊ะกับที่เขียนไว้ในเว็บนะครับชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับก็มีเป็นดาบวันโดนะครับ Mastery 1นะครับแล้วก็ Super Human Mask 600โอ้ แล้วก็ผลเวนอมที่ นั่นแหละครับ Mastery 1นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู Inventory ซิว่า มีดาบอะไรอีกไหมเอ้ยมีซันไดกับชิซุยด้วย what เฮ้ย ดีดีถือว่าดีถือว่าดี ไหนดูซันไดดี ไม่มี mastery เลยนะครับอันนี้คือเขาจะสุ่มมาให้นะครับก็คือ1 ถึง 3 เล่มนะครับผมได้มา3เล่มเลยถือว่าคุ้มมากถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับดาบนี้นะผมยังไม่ใช้แล้วกันนะไปครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าเอ้ยมีเงิน21ล้าน ผลถาวรไม่น่าจะมีนะครับไม่มีนะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ The Power of Darkness has been unleashed เขามีตีหนวดดำกันเลย เขาที่เราตามกันนะครับโอเคไม่เป็นไรครับโอเคครับตอนนี้ผมได้รหัสมาสุ่มผลปีศาจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าเราอย่าไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับผม โอ้โหถือว่า200 IQ นะครับก็คือเราสุ่มผลรหัสหลักไม่ได้ก็ไปซื้อรหัสใหม่มาสุ่ม ถือว่า200 IQ นะ หรือเปล่า มาขอผลดีๆนะครับผมอุตส่าห์ซื้อไปตั้ง100 บาทขอผลดี Bird Falcon Bird Falcon พอเลยเก็บไม่ trade ผลกระจอกโอเคครับผมใครมีสูตรนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย่โอ้ผลโคตรเกลือไม่คุ้มกับราคาที่เสียไปเลยอะเอาจริงๆ